นะครับพี่น้อง ได้ยังขึ้นยังขึ้นยัง
เดี๋ยวพี่
อ่ะฮะน่าขึ้นแล้วมั้งหนูทรง ถ้าใครกดวางสายนี่ก็น่าชิบหายอยู่นะเพราะว่ามันไอ้
อันนี้ผมยังไม่ได้กดวางใจเลื่อนหาก่อน ตามจริงมันก็ขึ้นนะ
ขึ้นยังขึ้นยัง
พี่มันไม่ขึ้นนะพี่ลองกดไปไอ้นี่ไปแชทผมดิ กดที่แชท กดได้ไหม
จัดอันไหนวะ
พี่
ป้าไง โลโลได้ยินป่ะ
พี่
ว่าว่าว่าได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินแล้ว
เออเออ
อืม ทำไมไม่ขึ้นวะ
ปัน
ผมก็จอยเข้าเซิร์ฟพี่ไม่ได้ด้วย
เอ ถ้าเซิร์ฟผมไม่ได้เหรอ
ใช่ผมเข้าเซิร์ฟพี่ไม่ได้
ใช่เหรอ ไม่ผมอยู่เซิร์ฟวีนะ
ว่าแล้วทำไมเข้าไม่ได้
อ๋องั้นงั้นงั้นขอชื่อไอ้เนี่ยพิมพ์มาใน YouTube ก็ได้
เอส แซด เอส แซด หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวผม add เข้าเซิร์ฟวีไว้แล้วไม่ใช่เหรอไอดีนั่นไอเอสเอสเอสหนึ่งสองสาม
ไม่ไม่ถึงเซิร์ฟทั่วไปอ่ะ เซิร์ฟทั่วไปผมเข้าไปไม่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูตีมกัน ดูวีโอ เนี่ยมันก็ไลฟ์อยู่นะ โทษครับผม นี่ตกใจกันครับ
ในท็อปก็ไม่มี
เนี่ยถ้าพิมพ์เราลองพิมพ์
อืม
ไปไหน ปั๊บ ขึ้นมา ขึ้นมาเราแชทสดแชทสด อ่า ขึ้นมา
แล้วก็
ไม่ขึ้นเฉย แล้วอะไรมันเด้ง
พี่ขึ้นไหม ของผมขึ้น
เอ้ยผมว่าผมกลับไปไลฟ์ในนี่ดีกว่าเหมือนเดิม